LEXUS RX สามร้อย เป็นรถแท้ เป็น Lexus แท้นะ สองพันห้า รถเจ้าของเดียว มีประวัติ record อยู่ในศูนย์ ไมล์ต่างๆ พวกนี้เราก็การันตีให้นะครับ เป็นไมล์แท้ เป็นหลังคาสลูปนะครับ แล้วก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เบาะไฟฟ้า ยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ วันนี้เรามาพบกันนะพร้อมกับรถรุ่นนี้เลยนะครับ เป็น Lexus สังเกตสักนิดนึงว่ามันเป็น Lexus หรือมันเป็น Toyota นะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนแค่โลโก้ อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็น Lexus ก็จะเป็น Lexus RX สามร้อย นะครับ four wheel drive นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Harrier ก็จะเป็น สองสี่ศูนย์ หรือแล้วแต่สเปคนะครับที่จะเรียกนะครับ หรือเป็น Air Air Last นะครับ หรือเป็นต่างๆนะครับ ที่จะเรียกกันก็นะครับ เดี๋ยวเรามาชมคันนี้กัน รถยนต์คันนี้นะครับ เป็นรถยนต์ Lexus นะครับ RX สามร้อย คันที่แล้วได้มาคันหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นปี สิบ นะครับ เป็น Toyota นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโลโก้ Lexus มานะครับ แต่คันนี้เป็นรถแท้ เป็น Lexus แท้นะครับ พาชมจุดสภาพสีนะครับของรถคันนี้ รถคันนี้ต้องก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับ เป็นรถปี สองพันห้า รถเจ้าของเดียว มีการ maintenance นะครับ ผมเช็คประวัติไปที่ศูนย์แล้วนะครับ ก็มีการรถมีการเข้าศูนย์อยู่นะครับ มีประวัติ record อยู่ในศูนย์ ไมล์ต่างๆ พวกนี้เราก็การันตีให้นะครับ เป็นไมล์แท้แล้วเพราะว่าเป็นรถที่เราซื้อกับลูกค้านะครับ มันถึงกล้าการันตีให้ และมีไมล์ที่ศูนย์ประกอบนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ผ่านการ service พวกช่วงล่างต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะซื้อนะครับก็ต้องลองขับ พอเราลองขับเสร็จเนี่ยเราก็ต้องดูพวกช่วงล่างมันดังไหมนู่นนั่นนี่นะครับ ก็คันนี้เรียบร้อยนะครับ วิ่งเงียบนุ่มด้วยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่ารถเนี่ยสภาพสีค่อนข้างเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับนะก็พร้อมใช้งานก็ว่าได้นะ บางจุดนะเหมือนกับแลกเกอร์มันลอก Original Standard แต่มันลอกข้างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ RX สามร้อย Lexus นะครับ ก็จะเป็นรุ่นของเขาล่ะนะครับรถคันนี้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อุปกรณ์ออปชันต่างๆ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างครบเต็มนะ เป็นหลังคาสลูปนะครับ แล้วก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมด้านในรถนะครับ วิธีการดูรถปีที่มันลึกสักนิดเทคนิคในการดูเบื้องต้นที่เราดูไมล์ ระดับ สองแสน ขึ้นไปเนี่ยว่ามันดูแล้วมันน่าใช้ไหมแล้วก็เจ้าของเดิมเขารักษามาดีไหมสิ่งแรกที่ผมจะดูเวลาที่ผมเปิดมาเสร็จปุ๊บผมก็จะดูสภาพของเบาะ คู่หน้าก่อนเลย นะครับ แล้วก็พวงมาลัย เพราะมันเป็นตัวต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ถูกใช้บ่อยที่สุดนะครับเบาะคนขับกับพวงมาลัยเนี่ย เราก็จะดูแล้วก็พวกปุ่ม พวกเนี้ยเราจะดูหมดเลยนะครับ มันจะสะท้อนถึงว่าเขาดูแลมาดีไหมเขาใช้รักษาไหมรถนะครับหนึ่งคันที่เราจะซื้อโดยเฉพาะรถที่มันแบบ รถที่มันเริ่มหายากมัน rare item แล้วก็รถปีมันจะลึกนิดนึงเบาะของเขายังสวยงามอยู่เลยนะครับพวกเท้าแขนต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย พวงมาลัยนี่ดูพวงมาลัย เรียบร้อยเลย ปุ่ม บางคันปุ่มมันลอกหมดแล้วนะครับ แล้วก็สวิตช์ พวกนี้ บางทีมันมันใช้งานมากๆมันก็สึกแล้วมันก็เลือนสีมันก็ลอกตัวหนังสือมันก็จางหายไปนะครับแต่คันนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยเลือกซื้อรถปีลึกๆเราจะดู detail พวกนี้ประกอบด้วยนะครับนอกจากเรื่องของสภาพสี body ช่วงล่างเครื่องยนต์แล้วก็จะดู detail พวกนี้มันเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างยากแล้วก็เช็คคีบแอร์ตัวนี้นะครับว่ามันปรับเนี่ยซ้ายขวาเงี้ยปรับได้ อีกจุดหนึ่งที่เราต้องเช็คกันบ่อยๆเสมอๆก็คือเบาะคนขับ เบาะไฟฟ้ามันต้องเช็คเช็คแบบไหนเช็คแบบนี้ มันผมจะเช็คดูว่าเสียงมอเตอร์มันดังไหม อย่างเงี้ยถือว่าเงียบเลยก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ดูรายละเอียด detail ในรถกันครับพอเราสตาร์ทเสร็จสิ่งแรกที่จะต้องเช็คเลยคือ พวงมาลัยเช็คยางเร่งเครื่องแท่นเกียร์นะครับว่ามันอยู่ในสภาพที่หมดสภาพหรือยังยางเร่งเครื่องแท่นเกียร์มันมันแข็งหรือมันทรุดเนี่ยมันก็ทำการให้มันสถานกับ body รถมันก็อาจจะสั่นได้ทั้งคันนะครับแต่คันนี้ปกติเลยนะครับเพราะมันนิ่งนะครับเลขไมล์ตอนนี้ก็คือ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับในวันที่เราถ่ายนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับแล้วก็มีประวัติในการ record อยู่ในศูนย์บริการโตโยต้าด้วยนะรถน่าจะเป็นรถศูนย์นะครับไม่ใช่รถนำเข้าเพราะด้านหลังของเล่มทะเบียนไม่ได้ตอบมาว่าสามสิบสองนะครับนี่ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดปกติมันจะมีตัวหนังสือหลักนะครับแต่ก็ ด้วยความที่มันคงจะใช้บ่อยบ่อยแล้วปุ่มหนังสือมันมันหายไปแล้ว ที่วางแก้วในปี สองพันห้า นะแล้วก็ตอนนี้ที่เราเห็นด้วยสายตาของเราเองตอนที่เราถ่ายนะฟิล์มนะมันเริ่มหมดสภาพแล้วสลูปมันก็ผ่านการติดฟิล์มมาแต่ฟิล์มสลูปก็เริ่มเสื่อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้ให้ดีนะครับใครที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับก็ผมแนะนำเปลี่ยนฟิล์มได้เลยนะครับเพราะว่ามันกำลังจะเสื่อมสภาพแต่ถามมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ปกติครับมันไม่ย่นไม่อะไรมันการมองทัศนวิสัยต่างๆมันก็ยังปกตินั่นแหละ แต่เราก็บอกเอาไว้ก่อนนะครับเพราะบางทีท่านผู้ชมอยู่ไกลนะครับไม่เห็นรถอยากเห็นรถแบบละเอียดเราก็จำเป็นจะต้องบอกกันไว้นะครับเผื่อจะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับอ่ะ จุดต่อไปที่เราจะดูก็คือพวกพวกนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้ บางทีมันชอบปีอายุเยอะๆบางทีมันหักมันกรอบนะครับนี่ อันนี้ก็อยู่ในสภาพปกติ ไฟมันหรี่ได้แล้วมันก็ปรับให้มันสว่างได้แบบนี้นะครับ หลังคาก็เป็นหลังคาสลูป มันเป็นปุ่มไว้สำหรับยกกระดกขึ้นเฉยๆนะครับ พอเราดูเบาะคนขับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูพวกคอนโซลนะครับว่ามันอยู่ในสภาพที่ เรียบร้อยนะครับเจ้าของเดิมน่าจะทำมาแล้วนะครับเพราะรุ่นนี้คอนโซลมันชอบแตกนะครับแต่มันก็ตอนนี้นะตอนนี้มันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเลยนะ แอร์เย็นด้วย เบาะแถวสองนะครับก็เราก็ดูพวกสภาพของเบาะนะครับของหนังนะครับก็อยู่ในสภาพที่ เรียบร้อยผ้าหลังคาต่างๆเราก็จะดูนะครับ ว่าอยู่ในสภาพปกตินะครับมันก็จะมีรู้สึกจะมีอ่ะนะครับมันจะมีเสานั้นอยู่นิดนึงนะครับสักหลาดกำมะหยี่นะมันจะมันจะมันจะเสื่อมสภาพนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เก็บได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะแต่ให้ดูก่อนนะครับว่า original มันจะประมาณนี้นะครับมันก็จะมีรอย เสาตัวนั้นนิดนึงนะครับนอกนั้นก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้ ที่วางแก้วที่วางแขนใส่ของ แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับกำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับต้องบอกเลยคันนี้ผมเราราคาที่เราจำหน่ายอยู่นะครับเราตั้งอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็เครดิตดีดาวหมื่นเก้านะครับผ่อนประมาณเดือนละหมื่นกว่าบาท เลขตัวถังต่างๆสติกเกอร์เพจตัวนี้จะบอกนะครับเรื่องของ color เรื่องสีต่างๆอยู่นี่หมดเลยที่เราเอาเข้ามาขายอย่างคันนี้นะครับเราการันตีให้ลูกค้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีสมมุติว่าลูกค้า อยากจะมาดูรถนะครับแต่ไม่สะดวกเดินทางเพราะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลก็ตามหรือดูรถไม่เป็นก็ตามนะครับก็ทางร้านนะครับเราการันตีนะครับรถที่เรา อย่าง Lexus คันนี้นะครับเราการันตีให้ว่าเรื่องของ body นะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่มีการน้ำท่วมมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพบเจอผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อผมไปนะครับอันนี้เราก็การันตีให้กับลูกค้านะครับที่ดูรถไม่เป็นนะครับอยากได้แล้วแต่ อยากให้สบายใจนะครับก็การันตีให้ท่านจะได้สบายใจนะครับผมหรือ หรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับดูรถเป็นนะครับแล้วหรือมีคนดูรถให้นะครับยินดีนะครับมาดูรถจริงได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับซอยสามสิบเก้า นะครับประเวศนะครับเข้ามาในซอยสามสิบเก้าประมาณสักสิบห้าเมตรนะครับเราอยู่จะอยู่ทางด้านขวามือ เรามาดูฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้ายอย่างที่บอกมันเป็นฝาท้ายไฟฟ้า อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเรียบร้อยก็จะมีผ้ายางตุยๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันคงใช้มาสิบเจ็ดปี อันนี้ก็จะเป็นพวก กล่องสัมภาระ ต่างๆใส่ของอันนี้ก็ กดอย่างนี้ครับก็ใส่ของได้เก็บของต่างๆนะครับไม่ต้องไปยกนะครับรุ่นนี้เขาไฮโซนะครับเขากดนะครับแต่เวลาปิดเขาก็ต้องใช้มือลองนิดนึง กดอย่างนี้ นะครับอ่ะม่านก็ยังคงใช้งานได้ปกติ อ่ะฝาท้ายนะครับก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าอย่างนี้นะครับสติ๊กเกอร์พวกไอ้พวกนี้มันจะอยู่มีให้ยังอยู่ครบนะครับของโลโก้ Lexus แล้วก็มีเลขตัวถังอยู่เนี่ย มีครบนะครับมีจะมีที่ฝาท้ายนะครับแล้วก็มีที่สะโพกนะ แล้วก็มีประตูเห็นไหมนี่ เป็นการบ่งบอกนะครับว่าประตูเดิมนะหนึ่งหกเจ็ดศูนย์เนี่ยมันคือเลขของรหัสตัวถังของรถคันนี้ท่านจำสี่ตัวท้ายก็พอเดี๋ยวจะงง นี่ฝากระโปรงหน้ามีอยู่ นี่มันยังมีอยู่นะครับมันจะมีร่องรอยคือเนื่องจากห้องเครื่องยนต์มันผ่านการใช้งานมันโดนอะไรต่างๆนานานะมันก็จะ ซีดสักนิดหนึ่งนะครับแต่โลโก้มันอยู่ค่อนข้างครบนะครับนี่ตัวนี้อยู่นี่เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะครับไอ้ตัวนี้ เห็นปะ เขามีให้ครบนะครับสติ๊กเกอร์เห็นไหมอยู่ครบแบบนี้นะครับก็เป็นการการันตีให้นะครับแต่ฝั่งนี้น่าจะโดนน้ำหลุดไปแล้วเพราะว่ามันสภาพมันเป็นแบบนี้นะมันอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเรียบร้อยแบบนี้ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับฝากระโปรงเดิมซีลตะเข็บเดิมแบบนี้ ภาษีนี่ลำปีหกหกเลยนะครับช่วงล่างเพิ่งเก็บมาใหม่นะครับเรียบร้อยเลยนะครับขับนุ่มนะครับแล้วก็ยางยางเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับแล้วก็ ปียางปีสองพันสิบเก้านะครับสัปดาห์ที่สามสิบเก้านะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับสภาพดอกก็ต้องบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับ ครับยางสภาพเรียบร้อยแบบนี้ใช้ได้เลย แทบไม่ต้องทำอะไรภาษีก็ได้แล้วนะครับช่วงล่างก็ทำมาให้แล้วภายในสะอาดนะครับแล้วก็รถผ่านการสปาแล้วก็เคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้ว รถเดิมขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหา Lexus ใช้อยู่นะครับตัวนี้ ช่วงนี้ฝนเมื่อวานฝนตกน้ำท่วมด้วยนะครับรถรุ่นนี้กำลังมาเลยนะครับลุยได้เลยนะครับสูงกว่ารถเก๋งเป็นใช้ได้ย้ำอีกทีราคาเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ใน inbox นะครับหรือไม่ก็ติดต่อมาได้ที่เพจร้านของเรานะครับเพจร้านของเรา สามสิบสอง Auto Car นะครับหรือจะติดต่อ ไลน์ก็ได้ครับ ไลน์ก็คือ แอส ไอ สามสอง Auto Car นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าและคลิปถัดไปขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ติดตามจนจบนะครับผมสวัสดีครับ